สิ่งที่ต้องทำทันทีเมื่อได้ที่ดินใหม่ หนึ่ง ไหว้เจ้าที่ เมื่อคุณได้ที่ดินใหม่ อย่าลืมบอกกล่าวเจ้าที่และบรรพบุรุษที่เป็นเจ้าของที่ดินเดิมผืนนั้น ว่าคุณคือเจ้าของใหม่ให้เขาช่วยดูแลคุณ สอง รังวัดสอบเขต คุณควรที่จะขอรังวัดสอบเขต เพื่อหาขอบเขตที่ดินของคุณว่าอยู่ตรงไหนบ้าง และคุณควรที่จะขอรังวัดสอบเขต จากกรมที่ดินโดยตรง เพื่อให้เพื่อนบ้านมาร่วมกันชี้แนวเขตที่ดินของคุณ สาม ทำรั้วและประตู หากคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงกับที่ดิน หรือยังไม่อยากที่จะลงทุนเยอะ สามารถทำเป็นรั้วลวดหนามไปก่อนได้ครับ เพื่อแสดงขอบเขตที่ดินของคุณ และป้องกันการบุกรุก เพื่อนบ้านบางคนไม่ได้อยากบุกรุกที่ดินของคุณ เพียงแต่เขาแค่ไม่รู้ว่าขอบเขตที่ดินของคุณอยู่ตรงไหน เลยอาจจะมีการสร้างล้ำเข้ามาในที่ดินของคุณบ้าง สี่ ปลูกต้นไม้ หากคุณเป็นที่ดินเปล่า และยังไม่รู้จะก่อสร้างอะไรในอนาคต ควรที่จะปลูกต้นไม้เอาไว้ก่อน เพื่อลดหย่อนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยประเภทต้นไม้และจำนวนต้นควรจะเป็นแบบที่เขตกำหนด หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้ว ควรเชิญเขตมาดูเพื่อตรวจสอบ และลงบันทึกว่าที่ดินของคุณเป็นแปลงเกษตรแล้ว ห้า ซี ซี ที วี หากคุณพอมีงบประมาณ และไม่อยากให้ใครเข้ามาในที่ดินของคุณ คุณสามารถติดกล้อง ซี ซี ที วี เอาไว้บ้าง เพื่อป้องกันการบุกรุก หรืออย่างน้อยที่สุด คนที่จะเข้ามาในที่ดินของคุณเมื่อเห็นกล้องเขาคงไม่อยากเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ และนี่ก็คือ ห้า วิธีที่คุณควรทำทันทีเมื่อได้ที่ดินครับ